สวัสดีค่ะ คลิปนี้คลิปที่สองนะคะ เรามาเจอกันอีกครั้ง วันนี้กวางมีท่าออกกำลังกายส่วนล่างมาแนะให้กับญาติและผู้ดูแล กลุ่มผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุกันค่ะ จะมีท่าอะไรนั้นเรามารับชมกันค่ะ ท่าแรก งอเข่าชิดอก ผู้ดูแลประคองบริเวณข้อเท้าของผู้ป่วย มืออีกข้างประคองบริเวณเข่าค่อยๆงอเข่าผู้ป่วยให้มากที่สุดแล้วเหยียดออก ท่าต่อมาหมุนขาเข้าใน มือผู้ดูแลประคองบริเวณข้อเท้าและเข่าของผู้ป่วย ค่อยๆหมุนเข้าด้านในแล้วหมุนออก ท่าต่อมากางขา มือของผู้ดูแลประคองบริเวณใต้ข้อเท้าและเข่าด้านในของผู้ป่วย ค่อยๆกางขาผู้ป่วยออกทางด้านข้างช้าๆ แล้วหุบเข้า ท่าต่อมายกขาตรง มือผู้ดูแลประคองบริเวณใต้ข้อเท้าและเข่าของผู้ป่วย ให้เข่าเหยียดตรง ค่อยๆยกขาผู้ป่วยขึ้นตรงๆประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้ววางลง ท่าต่อมากระดกข้อเท้า มือผู้ดูแลอยู่บริเวณใต้ข้อเท้าของผู้ป่วย ให้แขนอยู่บริเวณนิ้วเท้า ค่อยๆดันให้ผู้ป่วยกระดกข้อเท้าขึ้นลง ท่าต่อมาหมุนข้อเท้ามือผู้ดูแลจับบริเวณปลายเท้าของผู้ป่วย หมุนข้อเท้าเป็นวงกลมกลับไปมา ท่าสุดท้ายงอเหยียดนิ้วเท้า ผู้ดูแลประคองบริเวณใต้นิ้วเท้า มืออีกข้างประคองบริเวณนิ้วเท้าของผู้ป่วย พยายามงอเหยียดนิ้วเท้าของผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด ทุกท่านะคะ ทำท่าละสามเซต เซตละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้เลยค่ะ ค่ะ และท่าที่ได้รับชมไปนั้นนะคะ เป็นท่าง่ายๆในการออกกำลังกายส่วนล่างที่ญาติ แล้วก็ผู้ดูแลกลุ่มผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุ สามารถนำกลับไปออกกำลังกายให้ผู้ป่วยได้เองที่บ้านค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ป่วยควรได้รับการทำกายภาพบำบัดจากนักกายภาพบำบัดเป็นประจำ แล้วก็ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการฟื้นฟูค่ะ อีกครั้งนะคะ ปาวรีย์คลินิกกายภาพบำบัดเรามีบริการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุบริการถึงบ้านค่ะ ซึ่งเรามุ่งเน้นให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็ว ลดอัตราการเกิดความพิการ ลดอัตราการเสียชีวิต และผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติค่ะ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ได้เลยค่ะ แล้วในคลิปวิดีโอถัดไปจะมีอะไรน่าสนใจรอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ